จะสิเห็นเห็ด เอาดอกสีก้อนก็ได้
สี่คนตัว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
นี่ครับเป็น
เก็บ
ขาวๆอยู่นะ
เดี๋ยวถ้าเปิดก่อนนะ นี่ นี่
เอาเลย
เอาเลยนะ
เก็บ
โอ้ย
เดี๋ยวเด้อ บังได้ดะบังได้ดะเอ้ยเดี๋ยวเฮอีกแล้วครับงานนี้ ตกขนาดฝนเสร็จแล้วนะเฮ็ด มีบ่
เก็บมัน
เอ๊ะทักทายแล้วบ่ ทักทายเป็นไงเนี่ย บรรยากาศฝนตก
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สะนางเขาป่าน้องจองห้องให้ค่ะ เขาป่าแล้วฝนก็ตกห่ำจ้ะแจ้งแล้วได้จ้ะหากใส่หมอแบบมันเนี่ยบ่เห็นมันเมินแห้ง
เหมือนเนาะ
อุ้ยตอนนี้บ่แม่นสิ7 โมงกว่าแล้วบ่ นี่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 เห็นแต่เพิ่นได้เก็บให้บายน้ำแน่นี่ให้บายน้ำแน่ ได้บายแล้วเด้อ ผู้ช่องดอกนี่ค่ะ
เป็นตะคาบ่
เพิ่นจะขา
บ่ได้เอาแบตเข้ามานำเลย ฮะ บ่
เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน
นี่ตะเกียวตัวใดประธานเอ้า ฝนก็ดีขนาดครับมื้อนี้ ใช่ละยังทางกันนี้เด้อ ใช่ละเฮ็ด
นี่ คันแม่นบ่ทันเขาป่านี่
ใต้ใหม่บ่
แม่นคันแม่นบ่ทันเขาป่านี่
เดี๋ยวเด้อ
ภูมิแพ้อยู่เฮือนแล้วเด้อนี่ นี่ดอกนึง เห็นไหม
เนาะ ได้เข้าป่าแล้วก็ลุยตัว โอ้ยหมุนขนาดผ้าหมุนขนาด
โอ้ยหมองเป็นแฟนเพิ่นก็บ่ออกเว้ย เพิ่นก็พาออกหมองฮุกๆสองดอก
สองดอกมันตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้แม่งกิน
ตัดแล้วเลยนะ ออกที่ไหนเนาะผมนี่เนาะ
ออกขึ้นใจสนางมาสามเทื่อแล้ว
เห็นมันนะจับมาแบตก่อนเด้อบ่เห็นมุงเลย ใช่หรอคุณบ่
นี่เด้
ไปหยังหยัง เดี๋ยวนะ หลอบได้เลย
ตัวที่ลานเรา ย่างขามไปว่าหันนี่
ดอกใหญ่นี่
<laughs> พุ่นพุ่นกันนี่ ที่ข้างลุ่ม เห็นแต่ขา
ใช่หรอ
เดี๋ยวไปไปไหนได้เย็น โอ้ย โอ้ยเอาเครื่องตัดหญ้ามานำใครเนี่ย ได้ละ
ไปได้แล้วบ่
โอ้โห
ดอกนี้เนาะ ขอทาง
เพื่อเธอเลย โอ้ เอามือลง
แบกบ่
ซองขนาด เอ้า กลมขนาด นี่นี่นี่อยากได้ดอกนี่เฮ็ดจังได๋สิได้
ใช่หรอ
นี่
โอ้ฟังห้องหุ่น
นั่น
เด้นั่นนั่นนั่นไปน้ำฟังน่ะ ไปได้อยู่ไปได้อยู่นี่นี่ลงนี่ลงนี่ เออลงกลางนี่
ได้บ้า
ได้ เออจับกล้องใหม่ไป ได้ปะ
นี่ นี่ โอ้ยเพื่อเธอสิ่งเดียว
ฟังห้องเลย อยู่ถึงบ่นะ
นี่เด้อ
งานลุยขนาด โอ้ผมเห็นแต่ขาเห็นแม่นอยู่บ่นะ
แม่นแม่นเด้อเด้อ
บ่ โอ้ในโผลเลย เดี๋ยวนะ
มีจักรูปแล้วบ่ เก็บบัตรนี้จากได้นี่มีจักรูปยัง มีจักรูปภาพยังถ่ายรูปก่อน
เอาเลย
ไอ้สวยฮะ คนจะมานั่นเดี๋ยวภูเขาทั้งหมดเลย จะมานั่นทำไม
อุ้ยมองเขา
แต่ว่ายางน้ำก้นข่อยลอยๆอยู่
โอ้ยเนาะตัวนี้เนาะ อุ้ยพี่
เอานี่สองดอกบ่เห็นบ่
โอ้ยโอ้ยเป็นแถวเลยตัวนี้ ต้น
ขึ้นไปเลย
บอกแล้วถ่ายรูปปะ ลุยนะ
จ้า
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
อืม
โอ้ยมีแห้งเด
สองดอกคูเลย
้
นี่
นี่เห็ดลิ้นหมา เอาไปทำไม
ใส่กันเลยดีละ
ดอก โอ้ยน้ำ
เท่าไหร่บ้างนะ
ทดสอบความอดทนบ่ ออกในน้ำนี่แหละแล้ววะ
นี่เด้ มันจะขา โอ้เขาไหวเลย
เดี๋ยวเขาเอง
เดี๋ยวได้ปะ บ่ได้ ไปต่อเนี่ย เอ้า หัก คอหักเลย
ข้อหักเลยหอยก็กิน สู้กับหอยขนาด
เสร็จแล้วนะ
นี่เอาแบบนี้กันนะ
ไม่ยังนกเสือ
ไม่ยังนะ
เสร็จแล้วเขาทางไหนล่ะ
นี่ค่ะ แล้วแต่เพิ่นนะเพิ่นจะเขาใช้กับเขาสิ
นี่เนาะ งาม
คุณที่เพิ่งมัน คุณไปทางเก่าเพิ่นละข้างทางผู้ใหม่เดี๋ยวเขาใส่เพิ่น
ซื้อใหม่นี่บ่
จะเพิ่งนะ ซื้อใหม่นั่นน่ะเห็นบ่
เห็นอยู่
โอ้กินของข่อยเบิด พี่
เดี๋ยวหาดิ
คนเดินเลย โอ้ยเสียงเสือขาดคุกคักคุกคักเลย โอ้ยนี่นะ นี่เห็นปะนี่
เดี๋ยว บ่เห็นเหรอ
เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า เกือบกัน นี่มองเดียวเกือบมันหน่อยพี่ ไม่ใส่ใหม่ก็มี
คือบอกแปดคือหมู่เขานี่ ออกหกเขาลง เสร็จแล้วนะ
นี่ไม่ไต่ไม่เพ่
มันจะคานบ่
เห็นแต่ขา มีจักดอกบ่นี่เห็นบ่ เห็นจักดอกอีกบ่ มันกลางเขียว ออกดอกน้อย
หลังห้องบ่อยู่ข้างห้องนั่นบ่
ๆนี่นะนี่
บ่ เอาดอกสีก้อนก็ได้
นี่เพิ่นตัว
บ่เห็น ดับแบตก็บ่เห็นเหรอ
ฮะ
เห็นละ มันเก็บออกมาเลยไปบ่ได้
คิดเบิ่งอ่ะเอาใหม่อิงหลังได้นี่ข้างหลังเป็นน้ำได้นี่ เดี๋ยวดอกนึง
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเห็นหยัง
เพิ่นรวมใหญ่
นางเฮ็ดก็
อะไรคือเป็นแดงๆแบบนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ถือเอาต้นหยองนั่น
บ่
เอ้ยจะเห็นเห็ด
จ้า
นู่นนู่นดอกนะเฮ้ยบ่เห็นดอกนะ
เอาเขาเห็นดอกนี้ละ
เห็นสองดอกนี่
เสมอกัน
จุ่มเลย
นี่หุ่มไม้
นี่นะไปหุ่มไม้แล้วนะ เอาใหม่เอาใหม่ข้างหน้า
เอาไปตาก
พอคือขนาด
จักดอกวะนี่บ่เฝ้าจังนั้นอันนี้เพิ่นกับเฝ้าคือกัน
ลูกน้อยเหรอ
เดี๋ยวถ้าเปิดก่อนนะ
ตาย
นี่ นี่ เห็ดระโงกเหลืองจ้า เห็ดระโงกเหลืองแคะ
แค่อยู่ยังพออยู่
<laughs> กำลังได้บ่ายเลยนี่มันดิ กินแบบนี้เห็นแต่หัว เอ้า อันนี้เอาบ้านนี่ เหลือหน่อยหนึ่ง เอาตัวนี้ก่อน เขาโครงการดีแฮะเอาออกซะเนาะเปื่อนพุ่นโล
นี่นะ
เก็บ
มันก็เป็น ขาวๆอยู่นะ ดอกหน่อยก็มีนะ
ดอกหน่อยเป็นยังมีอยู่จ้ะ ตัวนี้เอาเด้อ
ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้แม่งกินเพิ่นบ่ เพิ่นใหญ่ได้เด้อนี่ พูดจังเถอะ
ไป โอ้สองตัวนี้
โอ้ ได้บ่ ได้ได้ได้โอ้ยบ่ได้
จังได๋
นิ่ม
โอ้ยเนาะ เสื้อ
โอ้ตัวนี้ได้ แข็ง
จังได๋นั่น
ว้าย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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่
ถ่ายรูปแล้วบ่
ฮะ
ถ่ายรูป
เอาเลย
เอาเลยนะ
เก็บ
เฮ้ย
เดี๋ยวเด้อ บังได้ดะบังได้ดะเอ้ยเดี๋ยวเฮอีกแล้วครับงานนี้
จอดรถแล่นเลย
เดี๋ยวนะนี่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  นี่นี่นี่
เอาบ่บานเอาเอา
เอาเอาเอาเลย เฮ็ดยามนี้เฮา ออกอย่างเดียว
เอาอย่างเดียวเอาอย่างเดียว เฮ็ดผู้ลัง
ตัวนี้คือ
เขาโครงการบ่ เขาโครงการหลายโพด
งามแล้วนะ
งามเลยจ้า
เป็นปลาเลย
อุ้ยตีแซ่บ
นี่ล่ะ
ใช่ล่ะ
เห็นลายดอกเลย
โอ้ย ขาใหญ่แฮะ
<laughs> เล่งคือกันนะ
โอ้ยเฮ็ด
นี่มันนะ
กระดงเลย
เนาะตัวแปลนแต่
อุ้ยบ่แม่น
บ่แม่น
เฮ็ดของหอม เฮ็ดหยังกระดงเบิด เฮ็ดหยังกระดงเบิด
หน่อยกว่าเด้อ
ไปแห้งยานหัวอุ้ยรุ่นนี้เด้อแซ่บ เฮ็ดได้เด้อ
ได้แล้วเนาะ
โอ้ ละอาจสิกินบ่ อาจสิกินก็ได้
โอ้นี่
แบบพอเป็นป่าเด้อ ฟ้าฮ้องอีกแล้ว เอ๊ะ หิวข้าวที่สุด
ตอนนั้น
จำได้บ่เนาะพี่ มันเป็นล่ะฮะ
โอ้ยเนาะ
สิหาเห็นบ่ แฮงขึมๆ อยู่
อ้าว อ้าว ข้างๆ ครับ มากงใหม่
ดีดีปานใดเลย เจ้า เอา
ก็หน่อย
เฮ็ดก่อนหน่อย นี่ดอกนะ สวยแฮง
ไปผมเดือดนี่ มานะ เป็นแปลน เป็นแปลน โอ้ย 6 กิโลครับ ทายก็ยากครับ น้ำก็หลาย ลางดอกบ่เห็นหนอนเห็ด
อุ้ย เห็ดเผิ้งหอมได้นี่ อันนี้เป็นน้ำอ้อย โอ้ หลายสายพันธุ์เนาะ
ดอก
อุ้ย อุ้ย
ดอกพอดีคำเลย
ดึงบ่ออก หัวหลุดปุ้ยเลย
ยังอยู่นะ
พุ่น
โอ้ พุ่นนะ โอ้ งามแต่ดอกเลย
เอ้า อีกแหละ
ดูจับ ยังนะ
อาชีพว่าปากนะ มันข้าปาก กินข้าวต้มจ้า กินข้าวต้มผัด
เดี๋ยวนะ เอ้า อู้ งามเนาะ
คือปลูกไว้เลย
เดี๋ยวครับ บ่เซาดอกฝน
ไม่เซา
เบิ่งอาการดอก
ของแท้ งามอีหลีเห็ดอะ สีสันเพิ่น ชมพู ใส่ โอ้ <laughs> โอ้ย ข่อยกระเด็นเนาะ ปาด มันแข็งๆ อยู่เด้อจ้ะ
ใช่ละ ดอกหนึ่งเด้อ
ใส่ ไปสิเห็น อาจจะหลีคักปานนี้
ใช่ละ <laughs> รบกวนบ่
หลีอยู่ปันกบ หลีไปตองปันกบ ขา ขา คนน่ะ
ลงปางงามเลยดอก
ออกอยู่เด้น่ะ โอ้ มันออกท่านี่
ออกท่านอนบ่
ออกท่านอน
ขาวจูนพูน เรียบร้อย
เรียบร้อย จำพวกเห็ดดิน โอ้ สวยแฮง สวยแฮง นี่ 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 มาเบิ่ง เบิ่ง บ่เอาได้บ่ บ่เอาได้บ่ เอาไป
งามขนาด
สุดยอด โอ้ย ดอกก็ออก มันแข็ง โอ้ แต่สวยแฮง แข็งโป๊กเลย
งามขนาดเนาะ
จ้า โอ้ แนมยากแฮงเห็ดอันนี้
มันเดียวเลยเนาะ
จ้า
โจมเนาะ
อุ้ย ถืกใจสาวนางแฮงเด้อ <laughs> สามดอก ขาใหญ่แฮง
เล่งคือกันนะ
บ่แม่นเห็ด
ขึ้นเด้อ ไป มันเป็นเหลือง
ๆ
ได้บ่
นี่คืออาการเพิ่นใหญ่ ได้ เปียกฝนแหน่เล็กน้อย หากินข้างทาง
เอาลังให้เบิ่งเลย ไปนะ กลับบ้านเนาะ จะได้เอาผลงานโชว์พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเบิ่งเบิ่ง เป็นจั่งใด
อ้าย ก็งามเอาเลยแท้
ได้เฮ็ดจังหุ่มสองหุ่มเนาะ นอกนั้นก็บ่นี่แหละเฮ็ดสามหุ่ม รอหาก็บ่เห็นเลยทาง
บ่เห็นเลย
ละโงกเหลือง
โอ้ยเห็ดดินนี่สวยสวย
อยากกลุ่มเลยวะ อยากกลุ่มอยากจุ่มเลย เป็นเห็ดเผิงครับบ่นี่เห็ดเผิงรวมๆละโงกก็ได้อยู่ครับ
บ่ผึ่งบ่ร่วมกันยังมี โอ้เห็ดน้ำอ้อย
สินำหาเห็ดขาวดงบ่เห็น
จักไปอยู่ไส บอกสาวนางแหน่เพิ่นไปออกอยู่ไส
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยละคัก
คักคักคัก อันนี้สาวนางก็คักกัน
ละโงกเนาะละโงกหมู่หนึ่ง ละโงกขาวหมู่หนึ่งครับผม งามเลย ละโงกเหลืองหมู่หนึ่งคือกัน เห็ดน้ำอ้อยก็หมู่หนึ่งนะครับ ออกเป็นเวิ้งเลย
ใจเย็นเด้อ
แต่เห็ดขาลายนี่ หลายหุ่มอยู่ เมื่อคืนงวดก่อนนี่บ่
ก่อน
งวดก่อนนี่หุ่มเดียวอู้ยจนหลงตา เห็ดกอก็ได้ อ่ะ ส่วนเห็ดกอ
ส่วนเห็ดกอ ส่วนเห็ดดิน คืออยากฮอดนางเอกแท้นะ นางเอกข่อยคืออยู่ลุ่มแท้ ได้เก็บก่อนหมู่แท้เนาะ
เอาไปใส่หน้าหนึ่งดีบ่
เออเอาเคลียร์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 ให้นางเอกลงแน่ โอ้ย
มาแล้วบ่
มาแล้วมาแล้ว นี่
จอบเป็นจอบแล้วครับนี่
จอบจนเฒ่า
<laughs> จอบจนเฒ่า
จอบดีโพด
บ่ได้มามือเดียวแค่นั้นเนาะ
แม่น
อู้ไหวแฮะ
หวานสนาบ่ได้มา
มือก้อนนั่นก็สิน้อยแล้วบ่เห็น
มื้อก่อนก็เข้าเบิ่งอ้าวบ่เห็นอ้าวเพิ่นบ่ทันออกคนว่าตัว มามื้อนี้บ่คือเก่าแล้ว <laughs> ก็ยังแกงได้อยู่จ้า
ถ้ามามื้อนั้นก็สิบ่ได้รุ่นนี้เนาะ
บ่ได้รุ่นนี้แล้ว
นี่ รุ่นนี้ออกมื้อเช้านี่บ่จักหวาน
แต่บ่เป็นหยังดอกเฮายังได้ดอกสวยอยู่ ปนๆกันไป แต่ว่าอันหอยนี่อู้ ทันการแห้งหอยนี่ พวกดอกสวยๆสนางก็มี ออกหุกพะโลเว้ยเฮ็ดบาปกันพะโล หมู่เขาได้เก็บอยู่เดินดินทราย สนางไปฝาดเอาอยู่ในป่าอันน้ำอิหยัง น้ำเขืองบ่
น้ำเกลือเครื่อง เกลือเครื่องกับน้ำใบ
คัก
เสียกันฝนจนบ่ยั้ง
บ่ยังดอกได้ซื้อใหม่ เห็ดกรอ
นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับ
อันนี้ขาเหี่ย
เห็ดกอเห็ดระโงก ผึ้งเลือดขาลาย ตัวนี้เป็นเห็ดน้ำอ้อย
อันนี้เห็ดขี้มินจ้า เห็ดผึ้งขมิ้น
ตัวนี้ก็ พระเอกนางเอกเนาะ
จ้า
คุณ หัวดำปืดเลยงามเลย ได้แล้วนะ
จ้าหมานขนาดจ้าถือว่าหมานคือเก่าจ้า
ก็ได้เวลากลับแล้วเนาะ
จ้า
สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนักล่าถิ่นอีสาน ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานนำนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม
พ้อกันคลิปหน้าจ้า